สิมาพิสูจน์ว่าเปลี่ยนแกลบให้เป็นแก๊สสามารถต้มไข่ได้หรือไม่เอาพี่น้องติดตามชมครับ
เออครับ ครับ
นี่ไข่ใส่ลงไปครับ
ต้มแล้วบัดนี้ไข่ แน่นเท่าใดแห่งดี คันบ่แน่นนี่เพิ่นไฟเพิ่นก็สิลุกเร็วมัน ก็สิเบิดแกบเร็ว
ครับ
ครับ เราต้องเฮ็ดสีแน่นๆล่ะผู้ใดเฮ็ดได้แน่นเท่าใดแห่งดีแห่งได้โดน
ตั้งใจเบิ่งเด้อพี่น้องของเฮาเนาะ
ครับ
พลังงานซุมื้อนี่มันหายากลำบากเลยเนาะ
ครับ
ไปเติมแก๊สแต่ละเทื่อกับว่าเป็นถือๆได้เนาะแม่นบ่พ่อ
แม่น400 500พู้นแล้วนี่ละถังหนึงก็เบิดเดี๋ยวซ้ำนี่ล่ะ
โอ
แกบเฮา ตั้ง้แต่ได้นี่มาบ่ได้ใส่ได้แกบ
ผู้ใดเป็นคนดังเตาแก๊สให้ครับพ่อหรือว่าอันเมียน้อยครับ
โอ้ โอ้ โอ้ผมดังครับ
พ่อเป็นบ่ครับ
ครับ
พ่อสวัสดิ์ครับนอกรอบเขาว่าคนอยากเมียได้ดีทุกคนเป็นบ่ครับ
ครับผม ครับ ไฟกำลังสิแห้งขึ้นไปเรื่อยๆเด้ ไฟเฮาสิแห้งขึ้นไปเรื่อยๆช่วงใหม่ๆนี่ไฟอยากแห้งหลาย
แต่ว่าพ่อผมสงสัยอยู่หน่อยหนึ่งครับ ว่าอัน เปลี่ยนแกบเป็นแก๊สนี่ไฟมันห่อนคือไฟบ่พ่อ
ไว้ ลองไปเบิ่งในเปียงผม
บอกเกษตรวันหยุดภานุดิไว้ลองจิ้มเลยครับ ว่าออกว่าดู อาจารย์ลองเบิ่งจังหน่อยเบิ่งไฟมันคือไฟบ่ดิ จิ้มมันก็ได้จ้า พ่อครับพ่อไปได้ความรู้ตัวนี้มาจากไสครับ
อันนี้ลูก ไปเบิ่งงานมาแต่ทางเพชรบูรณ์ ก็เลย มาเฮ็ด มาประยุกต์ใหม่เป็นของเจ้าของทีนี้มาขนาดใดเฮาก็ให้เขาพันให้ เฮาจะมาตัดเอา คือจังสั่นเฮาตัดไว้แล้ว เฮาก็ตัดเหล็กกลมๆนี่ใกล้ๆตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นฝาเด้ฝาถังตัวนี้ล่ะ
ครับ
เฮาบ่ได้ใส่เหล็กตัวนี้แหมที่แรกๆบ่ฮู้ว่าสิเอาอันใดก็เลยเอาตัวนี้ลองเบิ่งก็ใส่ได้อยู่หน้าที่คือรับบ่ให้แกบไหลลงไปอ่ะลมเฮานี่
โอ
นี่
้
เห็นบ่
เห็นอยู่ครับอ้าวกล้องเข้าซูมซูมเข้ามากล้อง
ครับ ครับ
นี่มองดีข้างในนี่เป็นตะแกรงบ่พ่อ
ครับครับ
พ่อใส่เหล็กหยังเฮ็ดครับนี่
อันเหล็กเส้นน้อยๆเฮาเฮ็ดรองรับแต่เดี๋ยวนี้เฮาเฮ็ดใหม่ขึ้นมานั่นบ่ได้ใส่เหล็กเส้นตัวนี้ดอก เอาเหล็กตัวนี้ตัวหนาตัวอัน เนี่ยตัวจีพันนี่ตัวเป็นแผ่นนี่เฮาตัดออกมามาเจียมใจเลยบัดนี้
โอ
อันใหม่เนี่ย
้
อันนี้เป็นอันเก่า
เอาผมคือเห็นมันมีหูครับพ่อนั่นหูอีหยังครับนั่น
อันนี้หู้ สำหรับที่เฮาสิ เป่าลมเข้า
โอ้ เป็นหูเป่าลมเนาะ
ครับ
ผมว่าแต่หูระบายออกตัวบ่แม่น
บ่เป่าขึ้นเทิงพี่เด้
เป่าอากาศเขา
ครับนี่ ตัวนี้เป็นตัวเป่า
โอ้มีหยังไดเป่าอีกบ่
ครับครับนี่ได้เป่าครับ ได้เป่าก็สิเสียบอยู่จังซี่ละนี่เสียบอยู่จังซี่
เอาอันนี้อธิบายคร่าวๆก่อนเนาะเดี๋ยวพ่อสิได้ฟังให้เบิ่งแม่นบ่
ครับครับครับผม ครับครับ เสียบแล้วเขาก็ เสียบไฟแล้วก็ เปิดเลยแล้ว
โอ้ลูกบึ้มๆเลยแม่นบ่ครับ
ครับบัดนี้ก็ ตัวนี้ก็คือรองรับไว้แล้วนี่ รับแกบตัวนี้เอาเสียวมาใส่นี่
ครับ อ้าวเปิดให้เบิ่งแล้วบัดนี้ก็อันนี้เข้าไปเนาะ
ครับ นี่ครับมันสิอยู่ลักษณะอย่างซี่ นี่เขาก็เสียวแกบตัวนี้แหละใส่เลย มีแต่แกบนี่ละ นี่ ใส่เลย
ใส่ลงไป
ครับใส่ลงไป เดี๋ยวก็ ผู้ใดอัดได้แน่นเท่าใดแห่งดี
ตัวนี้บ่ครับ
ครับตัวแกบเนี่ย
โอ
ผมก็เลยใส่แบบนี้
้
ใส่แบบไม่ทุ่ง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 
บ่ได้ตุ้งแห้งปานใดเลยบ่
ครับเพราะมันลงกันหน่อยมันจะเก็บมันตุ้งแห้งมันก็เป็นจังไดมันจะยุบอยู่จำนี่เฮาเฮ็ดไปเรื่อยๆเฮาก็เอาใส่อีกเอาจนเต็มพุ่นละเนี่ย ผู้ใดมีวิธีเฮ็ดได้แน่นเท่าใดให้โดน
ยังอยู่ในโดน
แห่งอยู่ได้โดนไฟเฮา
พ่อครับเตานึงนี่มันใส่ได้โดนปานใดครับ
ไฟเฮา ก็สิประมาณ ถ้าเฮาเร่งหลาย ก็สิอยู่วาง50นาที
50 นาที
ครับ
มันหุงข้าวสุกต้มไก่ได้กินได้นั่น
เอาสุกแล้วเฮ็ดหนึ่งซุมื้อเด้เขาเนี่ยใส่มาถังนึงนี่
ครับ
เอาอัดไปซ้ำ
อ้าวบัดนี้อัดเรียบร้อยบัดนี้เฮ็ดจังได๋ต่อครับพ่อสวัสดิ์ครับ
นี่ทอพัดลมสิเข้า
โอ้นี่ท่อพัดลม
ตัวนี้ ครับ
ท่อนี่เดี๋ยวพ่ออธิบายพี่น้องเข้าจักหน่อยนึงครับอันมันเป็นท่อเหล็กหรือ PVC ครับ
ตัวนี้เหล็กตัวนี้ PVC มันเอาเข้าบ่ได้เนี่ย
โอ้
ก็เลยเอาตัวนี้มาต่อ
โอ้นี่คือเหตุผลเนาะ
มันครับมันเลยมีสองอย่าง ตัวนี้มันหลงพอดีแต่หรอกสาเหตุมันเลยมาอยู่น้ำกัน
สาเหตุมีเท่านี้
ครับผม
เอาโอเคครับมาเด็ประกอบเลยครับพ่อ
ก็เสียบเข้าไปเลย เนี่ย เสียบไฟเข้าไป
เสียบปั๊บ
ครับ บ้านนี้ หาแนวอ้อยก่อนเด้ออันนี้อันคือแผงใส่ไข่เฮาน่ะแหมแผงเก่าเฮาก็เลยเอามาใส่น้ำมันเคี่ยงเก่า ไว้ถ้าอ้อย เมื่อเฮาสิมีอย่างอื่นสิมาใส่ก็ได้คือกันเป็นเฟี้ยงเอามาโพะนี่ก็จูดวางแต่มันลุกมันก็ติดคือเก่า ผู้ใดถนัดแบบใด มันติดง่ายๆดอกอยู่นี่
ขอให้อ้อยได้เนาะ
ครับ
เบิ่งไปเด้อพ่อบ้านผู้ใดมีหน้าที่ อันเดี๋ยวก่อนลุกหนึ่งเขาเอาไฟเป็นบ่
ครับครับผม
นี่แหละเอาพ่อสมาธิคนที่สาธิต
ครับเอาก็จูดได้เลยบัด
ผู้ใด ผู้ใดฮักเมียได้ดีทุกคนเนาะแม่นบ่พ่ออ้าวจูดมาดิ
ครับครับครับ
โอ้ผมว่าแต่จูดข้างล่างเนาะข้างเครื่องเลยเนาะ
เปิดพัดลมได้เลย
พัดลมมีเกียร์ป่ะพ่อ
มันเร่งได้ แห้งเบาได้ ผ่อนได้ไหม เดี๋ยวให้เพิ่นติดจักหน่อยจะงุ้มเพิ่นอันนี้สิเอาฝางุ้มได้ วันนี้เขาก็งุ้มได้เลยเดี๋ยวเพิ่นก็ขึ้นของเพิ่นดอก เนี่ยเพิ่นติดแล้วซ้ำนี่
อ้าวตอนนี้
งุ้มไปเลย
พุ่นโอ้มันขึ้นเป็นแก๊สขึ้นมาเลยตัวนี้
ครับ อันนี้มันยังมีควนอยู่เดี๋ยวมันก็เบิด อันนี้ตัวข้างหมอ
นี่บ่ครับ
ตัวนี้
มีอุปกรณ์ข้างหมอ
ครับแต่ว่ารุ่นใหม่เฮาบ่เฮ็ดคือเก่า เฮาเอาติดฝาไว้เลย
นี่คือรุ่นใหม่
ครับ นี่รุ่นใหม่
โอ้มีติดฝาไว้พร้อม
ครับ
มีขาข้างพร้อม
ครับอันนี้รุ่นเก่าดอกนี่ อันนี้ บ่ได้เอ็ดกระทะคือเพิ่นเอาอัน ของรถไถนี่แม่ผ่านรถไถนี่มาตัดใส่เลย
โอ
เนี่ยมาวางลัดบัดยามนั้นมันสิลวกมือเฮาน่ะ
้ อันระบบป้องกันการลวกมือเนาะพ่อเนาะ
ระ บบ ป้องกันนี่ เนี่ย
ข้างหมอเลยมันบ่ครับบัดนี้
ข้างเลย
เอาบัดนี้พ่อสวัสดิ์ครับมื้อนี้สิเอาหยังไว้ผมพิสูจน์ครับ
เสียวไข่สองไว้นี่ละนี่
โอ้ยพ่อ
ญาติไก่มาว่างันไหม
ผมมาอยู่ทั้งหมดอีก4คน4ช่องแม่พ่อไอ้สองหน่วยมันสิคู่กันบ่
ปันกันกิน
ปันกันกินคนละเครื่อง
ครับ ครับครับ
พักกันจะปันกันกินก็พอเนาะ
ครับครับผมนี่เปิดตลอดแต่ว่าเฮา ช่วงนี้อยากเร่งแน่อยู่นี่จะ พอลงจักหน่อย
ตัวนี้มันบ่
ต้องขาดบ่ได้เลยครับ
ครับ ต้องเปิด
แต่ว่าหลังจากมันติดไปแล้วไฟหรือบ่ได้
บ่ได้ บ่ขึ้นเลยเด้สิมอดไปเลยเด้ครับ
เขาเอิ้นหยังก่ออาจารย์พนุ โบเวอร์เขาเอิ้นพัดลมเป่าแบบบ้านนอกเขาดีกว่าเนาะ
ครับ
พ่อครับอันผมขอถามนะครับอันพัดลมตัวนี้เนี่ยเขาต้องเปิดไว้ตลอดป่ะครับ
พัดลมตัวนี้ต้องเปิดตลอดครับ ถ้าบ่เปิดนี่ไฟมันสิ ยุบลงดับไปเลยแก๊สบ่ขึ้นครับ
โอ้
เราต้องเปิดค่อยๆไว้ล่ะค่อยสู้ไว้แบบที่ว่าเฮาบ่เร่งแห้งก็ได้
เขาบ่ได้เร่งแห้ง
ขอจะดับมัน
อันนี้พ่อเฮ็ดหยังครับตัวนี้
อันนี้คือผ่อนไฟนี่
โอ
คันเฮาผ่อนไฟมาแน่มันสิออกแดงๆแล้วก็คราวเดียวมันก็เปลี่ยนเป็นสีใหม่คือเก่า
้
นี่
ยามเฮาผ่อนนี่เฮาสิผ่อนพัดลมเอาแม่นบ่ครับ
ครับ
เอาบัดนี้อัดเร่งขึ้นมั้งพ่อเร่งขึ้นเฮ็ดจังไดครับ
มันก็หมุนขึ้นหน่อยเดียวนั่นละ
โอ้
ซ้ำนี่มันก็ แห้งแล้ว ไฟมันก็แห้งแล้วเห็นไหม ก็เร่งหลายมันก็ขึ้นหลายอีก
เอาบัดนี้พ่อครับต้มมาแล้วก็3 นาทีเลยเนาะ
ครับ
มาพิสูจน์ครับตอนนี้พี่น้องมาพิสูจน์น้ำกันครับ
โอ้ หมดแล้ว
โอ้ บึ้มบึ้มเลย ใส่ระยะเวลา3 ถึง 5 นาทีครับ พ่อครับราคาพี่น้องของเขาเบิ่งคลิปนี่แล้ว อยากได้เตาแบบพ่อแต่ว่าบ้ากันสิให้ไปเฮ็ดเวลากับบ่มีแม่พ่อ
ครับ ครับ
บัดนี้พ่อมีเตาแบ่งปันพี่น้องเขาบ่ครับ
เอามีอยู่เด้เฮาเฮ็ดไว้ตลอดนั่นละ เพียว่าพี่น้องเพิ่นอยากได้ก็สิแบ่งปัน อันตัวน้อยๆนี่ ราคา 1,650 บาทก็ครบชุดเลยครับบ่ได้แต่แกบไปดัง
เตานี่มีรุ่นเดียวบ่ครับ
เตานี่มีสองรุ่นเด้เอาเฮ็ดขึ้นอีกรุ่นหนึ่งนี่ รุ่นนี้นั่นไฟมันได้โดนไฟแกบเฮาเนี่ย
ครับผม
ใส่ได้โดนประมาณ50 นาทีถึง60 นาที
โอ้
แล้วแต่เฮาอัดได้กับพัดลมเฮาเปิดแห้งหลายมันก็ บ่แน่นอนบ่ตายตัว ถ้าเฮาเปิดไปธรรมดานี่50 นาที ถึงชั่วโมงนั่นล่ะตัวน้อยๆนี่ก็ตัวใหญ่นี่ก็ สิได้โดนอยู่ อัดแกบได้5 กิโลพุ่นเด้นี่
ตัวนี้บ่ครับ
ตัวนี้
อยู่ที่โดนปานไหนครับพ่อ
ได้ชั่วโมงครึ่ง ถ้าเฮาเร่งอารมณ์อ่ะ เฮาเร่งหลายนี่มันสิได้อยู่วัง ชั่วโมงครึ่ง ถ้าเฮาเปิดธรรมดาบ่เร่งให้มันไหม้ไปเรื่อยๆนั่น ถึง2 ชั่วโมง
ได้อยู่2 ชั่วโมง
ครับตัวนี้ก็ได้2 กิโลได้อัดแกบได้2 กิโลได้ตัวนี้
พ่อครับราคาพี่น้องของเขาเบิ่งคลิปนี้แล้วบ่ท่านคักใจปานใด
ครับ
สนใจอะไรก็อยากได้ความรู้จากพ่ออยากเข้ามาศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นำพ่อสิว่าจังไดครับ
ได้ครับมาโลดครับมาเบิง มาเฮ็ดนำกันก็ได้
โอ้ว่าสั่งผมก็สิขอเบอร์โทรให้พี่น้องพ่อได้ถามทางตัว
ครับผมได้เลยครับ
เบอร์โทรว่าจังไดครับพ่อ
เบอร์โทรนั่น 085 648 5747 ครับ
นี่คือเบอร์โทรนะพ่อเนาะ
ครับ
พิกัดอีกทีนึงครับ
085 648 5747
ครับผมครับ
ครับ
ให้โดยตรงมาที่บ้านหยังครับ
บ้านนาคำไฮครับ อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภูเฮานี่ล่ะ
สำหรับคลิปนี้ผมและคุณพ่อสวาทขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ
ครับผม สวัสดีครับ